ถามจริงๆคลิปนี้เธอจะลงเหรอ ฮะ เธอจะลงให้คนมาดูเราทะเลาะกันบ่นกันอย่างเงี้ยเหรอ
สวัสดีครับผมมดเอกจากช่อง Piploy Channel นะครับทุกคน คือคลิปล่าสุดไอพลอยมันแกล้งผมไว้ใช่ไหมว่าแบบว่าแกล้งคนบ้าทุกคนเป็นบ้าจริงก็ขอเป็นบ้าจริงนะครับถ้ามันจะน่ารักขนาดนี้ครับถ้ามันจะน่ารักขนาดนี้ครับ
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ
โอเคผมชอบนะครับชอบพลอยครับชอบพลอยครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่า ช่วงเนี้ยเป็นช่วงโควิดใช่ไหมทุกคน
ช่วงนี้เป็นช่วงอันตรายนะครับผมโควิดมันระบาดเร็วนะครับช่วงเนี้ยก็อยากให้ทุกคน safe ปิดแมสใส่หน้ากากนะใส่แมสล้างเจลหมั่นล้างเจลหมั่นใส่แมสเวลาออกไปไหนมาไหนตลอดนะครับทุกคน
เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ยาวแล้วคลิปที่แล้วมันแกล้งผมไว้นะครับไอ้พลอยอ่ะผมก็จะมาแกล้งมันคืนนะครับใช้โอกาสโควิดนี่แหละแกล้งมันคือโควิดอ่ะผมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนคือก็ผมตัวผมเองผมก็ไม่อยากไปไหนอ่ะมันก็เป็นช่วงโควิดใช่ไหมพลอยมันก็รู้นะครับ พลอยเองก็ไม่อยากไปไหนนะครับทุกคนกลัวเหมือนกันกลัวที่จะเป็นนะครับแล้วมาติดลงติดโรคติดครอบครัวอย่างเงี้ยมันก็ลำบากไปหมดผมก็เลย ใช้ช่วงเวลานี้แหละแกล้งมันผมจะขอมันไปข้างนอกหมายถึงว่าพอมันไปกินเหล้ากับเพื่อนครับ ตอนนี้มันกวาดบ้านถูพื้นอยู่ข้างนอกผมก็จะเรียกมันเข้ามานะครับขอไปกินเหล้าบ้านเพื่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละให้มันเห็นกล้องนี่แหละ ว่ามันจะให้ผมไปปะผมไปเรียกพลอยกัน
One hour later.
มานี่มานี่ ไม่ได้อาบนั่งลง
ตั้งกล้องทำไม
ตั้งกล้องเฉยๆแหละนั่งลง ถ่ายคลิป
เรื่อง
Q&A
ยังไม่ครบ50,000เลยเขาจะ Q&A ตอน50,000
อันนี้เป็นเขาถาม Q&A ของเขาเอง
คอนเทนต์อะไร ฮะ คอนเทนต์อะไร
เล่นไหม ก็ต้องเล่นแหละ
แล้วถ้าบอกว่าไม่เล่นอ่ะ
ผมเปิดกล้องขนาดนี้แล้วดูดิคำถามข้อที่1นะครับ
เร็วๆทำไมลีลา
เธอรักเขาไหม
รัก
รักมากไหม
มาก
มากแค่ไหน
มากที่สุดที่สุด
ลูกกับเขารักใครมากกว่ากัน จะบอกว่าไม่รักไม่ ต้องการเธอ
แค่นี้ใช่ไหม
โอเคแค่นี้แหละพอละไปเราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอ๊ย
อ่ะ เอาจริงนะ
เออเร็วๆอะไร
เขาขอ กินเหล้ากับเพื่อนนะ
ไม่ให้ไป
กล้องนะกล้องนะ
ต้องเอากล้องมาขู่
ไม่ได้ขู่
คิดว่าเอากล้องมาขู่แล้วจะให้ไปเหรอ
โอ้โหนานๆทีได้ไปขอหน่อย
มันสมควรไหมทุกคนคิดว่ามันสมควรไหมเธอคิดว่า มันสมควรไหม
สมควรนะ
เขาอยากจะรู้เหมือนกันว่า ถ้าคลิปนี้มันลงไปอ่ะคนอื่นจะเข้าข้างเธอหรือเข้าข้างเขามันไม่ใช่เรื่องจะไปทำไม
ก็นานๆทีก็อยากไปอ่ะ
ปกติอะให้ไปได้ไม่เคยว่า
แต่เขาก็ save ตัวเองไงเขาฉีดแอลกอฮอล์ฉีด
อ่ะ ก็รู้นี่
ไม่
ก็รู้นี่ว่าเป็นช่วงโควิดไม่สมควรไปเห็นปะเขายังไม่ทันได้พูดเหตุผลที่เขาไม่ให้เธอไปเลย แต่เอ็กก็รู้นี่แล้วยังจะขออ่ะเหรอถามจริงๆคลิปนี้เธอจะลงเหรอ ฮะ เธอจะลงให้คนมาดูเราทะเลาะกันบ่นกันอย่างเงี้ยเหรอ ฮะถ้าไม่อายก็ลงไปดิอ่ะคิดว่าไม่อายก็ลงไป
แต่เขาก็ฉีดสเปรย์ใส่แมสไงเขาก็ save ตัวเองเขาฉีดทั่วร่างกายเลยแบบ
อ่ะทุกคน สมควรให้ไปไหม สมควรให้ไปไหม
สมควรนะเพราะว่าผมน่ารักอ่ะผมน่ารักอ่ะ
มันเกี่ยวกันไหมความน่ารักไม่ได้มีประโยชน์นะถ้าติดขึ้นมามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะความน่ารักอะ
เขาก็พูด
ไม่ต้องมาทำเป็นแบบอ้อนมาทำเป็นซบอะไรหรอกมันไม่ใช่เรื่องเอาอย่างนี้ถามหน่อย ถ้าอยากไปก็ไปแต่ไม่ต้องกลับมาหาลูกหาเมีย อยู่นู่นไปเลย
ไล่เหรอ
ใช่ แลกปะล่ะ
คิดว่าเขากลัวไหมพลอยถามแค่นี้น่ะ
แล้วกลัวไหม
รู้จักไหมเอ็ก
รู้
แล้วคิดว่าเขากลัวปะแค่นั้นน่ะ
ไม่กลัวก็ไป
ไม่กลัว ทำไมอ่ะ
ก็ไปสิอยากไปก็ไปสิ
แล้วไงต่อ
ไม่กลัวก็แล้วแต่ถ้าคิดว่าจะแลกก็เอาคิดว่าจะแลกก็เอา เขาพูดจริงทำจริงเธอก็รู้
แล้ว
ไม่ต้องมาเบะปากอะอยากไปก็ไปไม่ต้องร่ำไรพูดจบยังจะได้ไปหาทำอย่างอื่น
มันคุยก่อนคุยไม่จบเลย
ไร้สาระและว่าคลิปนี้ไม่ได้ลงหรอก
ปิดคลิปก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์
ซึ่ง ยัง สำหรับคลิป <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นานแล้วเนี่ยพูดถึงอ่ะ
สำหรับ
โอ้
เดี๋ยวนะ
คลิปนี้จะได้ลงไหมถามจริง
สำหรับคลิปนี้นะครับบทสรุปนะครับคือพลอยไม่ให้ผมไปนะครับผมซึ่งจริงๆผมแล้วนะครับผมก็ไม่ได้จะไปนะครับผมก็เป็นการแกล้งพลอยครับหลอกพลอยนะครับผม
แกล้งอะไร
นี่ไง
โอ้
แกล้ง
ยกระจอกมากเลย
เว้ย
โอ้ยไม่มีอะไรจะแกล้ง
เรียกว่าสำเร็จนะ
อาจจะไปรู้หรอกแกล้งเรื่องอะไรยังไม่รู้เลยโดนแกล้งแบบยังไม่รู้เลยว่าตัวเองโดนแกล้งอ่ะงงมากเลยอ่ะแกล้งอะไร
ก็ เอ อก็ไม่เชิงแกล้งหรอกก็แค่แบบว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบ
โอ้ยคือ
เธอเป็นนิสัยยังไง
แล้วเป็นนิสัยยังไง
ก็ดูเอาก็นั่นแหละ โอเคจบคลิปดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย
กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้เราด้วยนะคะ
เสียงเปลี่ยนอะไรไง ฮะ ฮัลโหล
เอาจริงๆว่าทุกคนพลอยไม่รู้เลยว่าเอ็กแกล้งพลอยเรื่องอะไรแต่ว่าก็ต้องจบคลิปไปกับเขานะคะ
ก็คือ
โอเครู้ก็ได้รู้ก็ได้โอเคบ๊ายบาย
ไม่ ก็คือเขา
เอาพอแล้วพอแล้วจบคลิปบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันหลังกล้องดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ค่ะทุกคน